TrueYou ร่วมกับเชลภูมิใจเสนอ รายการ TrueYou ชวนชิมกับเชล วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสุดยอดร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นที่ได้รับผลโหวตสูงสุด สาม ร้านในช่วงสุดยอดร้านอร่อย รวมถึงเรื่องราวที่น่าสนใจของรายการในช่วงสุดยอด premium restaurant สัมผัสอาหารสุดหรูไปกับผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศ ปิดท้ายด้วยอาหารไทยทรงคุณค่าในช่วงสุดยอดตำรับสยาม
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมเชฟโอทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงแบบนี้ครับกับรายการ TrueYou ชวนชิมกับเชลทางช่อง True for You ครับ รายการที่มีการจัดอันดับความอร่อยที่ได้มาตรฐานของประเทศไทยที่คุณ คือผู้กำหนดเพราะทุกคะแนนโหวตก็มาจากคุณนั่นเองครับ
รายการ TrueYou ชวนชิมกับเชลได้มีการรวบรวมข้อมูลความอร่อยจากร้านอาหารทั่วประเทศ ให้คุณได้ร่วมโหวตเมนูเด็ดของร้านอาหารที่คุณชื่นชอบ ร้านไหนที่ได้คะแนนโหวตสูงสุด สาม อันดับ เราก็จะพาคุณผู้ชมไปพิสูจน์ความอร่อยกันถึงที่ร้านเลยครับ
วันนี้ครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมไปพิสูจน์ความอร่อยกับเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นครับซึ่งเป็นเมนูที่ทุกคนคงคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับแต่ที่พิเศษเนี่ยก็อยู่ตรงที่หมูตุ๋นนั่นแหละครับซึ่งแต่ร้านในวันนี้เนี่ยมีเทคนิคพิเศษทำให้หมูตุ๋นอร่อยไม่เหมือนใครครับจนผมต้องยกนิ้วให้เลยนะครับและผู้เชี่ยวชาญที่จะร่วมเดินทางไปพิสูจน์ความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นกับผมในวันนี้เนี่ยคือเชฟลีครับชัยเทพภัทรพรไพศาล
เชฟชัยเทพ ภัทรพรไพศาล สุดยอดเชฟอาหารจีน เชฟกระทะเหล็กอาหารจีน เจ้าของร้านอาหารจีนโมเดิร์น ลีคาเฟ่ และภัตตาคารอาหารจีน ลีคิทเช่น
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมมาถึงแล้วครับเดี๋ยวเราตามไปหาเชฟลีพร้อมกันเลยดีกว่านะครับตามผมมาเลยครับ อ่าอยู่นี่ครับคุณผู้ชมอยู่ตรงนี้เองครับ เชฟลีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับรอนานไหมเชฟลี
อ้าวสวัสดีคุณโอ ไม่นาน
ครั้งที่แล้วผมเจอเชฟลีเทปอะไรครับเนี่ย
อ๋อบะหมี่เกี๊ยวน้ำ
บะหมี่เกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยว
ใช่
วันนี้ผมพาเชฟลีไปกินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเส้นเหมือนเดิม
อ๋อร้านแถวนี้เหรอครับ
ฮะ
ผมมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อประจำ
จริงไหมครับชอบทานไหมฮะ
อ่า ชอบชอบ
งั้นผมว่าเราไปกันเลยไหมเชฟลีไปเลยครับเชิญครับไปเลยครับ
ไปเลยอ๋อ
ช่วงสุดยอดร้านอร่อย การตุ๋นเป็นวิธีการปรุงอาหารอย่างหนึ่งที่ใช้การต้ม การเคี่ยวในภาชนะแบบปิด ใช้ไฟอ่อนๆปรุงเป็นเวลานาน ความร้อนจากการต้มการเคี่ยว จะเปลี่ยนคอลลาเจนในเนื้อสัตว์ให้กลายเป็นเจลาตินทำให้เนื้อไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวหมูหรือไก่ สุกอย่างช้าๆ นุ่มและเปื่อยขึ้น น่ารับประทานมากขึ้น และการตุ๋นยังเป็นการสกัดสารอาหาร กลิ่น ตลอดจนรสชาติของอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ ผัก หรือแม้แต่สมุนไพรเครื่องยาจีนให้ออกมาอย่างเข้มข้น ซึ่งน้ำที่ได้จากการตุ๋นยังสามารถใช้เสิร์ฟกับอาหารในลักษณะน้ำราดได้อีกด้วย เนื้อหมูตุ๋นสามารถรับประทานได้หลากหลาย ทั้งกับข้าวสวยร้อนๆ หรือปรุงเป็นก๋วยเตี๋ยว ซึ่งเป็นอาหารจานเดียวประเภทเส้น ที่อยู่คู่วิถีชีวิตของคนไทยมาอย่างยาวนาน ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นที่เป็นการผสมผสานระหว่างเส้นก๋วยเตี๋ยว กับเนื้อหมูตุ๋นสูตรเฉพาะของแต่ละร้าน เกิดเป็นความอร่อยที่ลงตัวนั่นเองครับ และจากผลคะแนนโหวตสุดยอดร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นสามอันดับแรก มีดังต่อไปนี้ครับ ร้านหมูตุ๋นร้านแรกประจำวันนี้ที่คุณคือผู้กำหนด กับผลคะแนนโหวตอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ ร้านยีเจหมูตุ๋น ร้านยีเจหมูตุ๋นเปิดบริการมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นเวลากว่า สามสิบ ปี แรกเริ่มเปิดขายอยู่ที่หัวหมาก โดยมีความถนัดในเรื่องเนื้อมาก่อน เพราะเจ้าของเป็นคนขายเนื้อ จากนั้นจึงได้คิดและปรับให้มีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นจนเกิดเป็นก๋วยเตี๋ยวยีเจหมูตุ๋นร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังย่านสาทรซอยแปดที่คนทำงานในย่านสาทรนี้ น้อยคนที่จะไม่รู้จัก ด้วยความอร่อยตั้งแต่เส้น หมูตุ๋นลูกชิ้น ไปจนถึงน้ำซุปที่หอมสดคล่องคอ ไร้ผงชูรสปรุงแต่ง ราคาย่อมเยา รสชาติดีไม่เป็นสองรองใคร และเป็นที่ชื่นชอบของพนักงานบริษัทในย่านนี้เลยล่ะครับ ซึ่งตอนนี้ทั้งเชฟโอและเชฟลี พร้อมพาคุณผู้ชมไปชิมก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นซึ่งรสชาติจะกลมกล่อมอย่างไร ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ น้อยนะคะ เจ้าของร้าน ยีเจ สอง ค่ะ เราขายเนี่ยมาแล้ว สามสิบ กว่าปี ซึ่งเดิมเลย ดั้งเดิมเลยของเราเป็นเนื้อค่ะ แต่ว่าหลังจากที่มีเหตุการณ์ที่เนื้อมีปัญหาเรื่องเชื้อโรค เราก็เลยมาเปลี่ยนแปลงว่าเราจะทำยังไงให้หมูเนี่ยได้รสชาติได้อย่างเนื้อ เราก็เลยเปลี่ยนแปลงแล้วอาศัยว่าเรามีพื้นในการทำอาหาร เราก็เลยเปลี่ยนแปลงได้ ก็ลองมาเรื่อยๆ จนได้รสชาติที่ดี เอกลักษณ์ของเราคือหมูตุ๋นเราจะนุ่ม เราปรุงด้วยซุปแท้ๆ กระดูกแท้ๆ มันจึงมีรสหอมหวาน การบริการของเราเร็วค่ะ ถ้าใครมาบอกว่าทานร้านนี้แล้วช้า เราการันตีได้นะคะ เพราะว่าของเราบริการรวดเร็วมาก บางทียังไม่ทันถึงโต๊ะเลย ถ้าเรารู้ว่าเป็นขาประจำปุ๊บเนี่ย ของถึงแล้ว
เชฟลีครับ และตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านยีเจก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นตรงสาทรซอยแปดอ่ายีเจฮะ
อ๋ออี เจ yes yes yes
เชฟลีเคยมาทานร้านนี้มาก่อนไหมฮะ
แหมผมไม่ได้เคยไปกินนะแต่ ผมผ่านแถวนี้เป็นประจำนะฮะ
ใช่ผมก็ไม่รู้เลยจริงๆแถวนี้ผมผ่านประจำเลยนะเชฟลีครับแล้ววิธีการตุ๋นหมูเนี่ยมันมีความพิเศษแตกต่างกันยังไงไหมฮะหรือว่าแบบจีนมีแบบไหนแบบไทยมีแบบไหนแบบฝรั่งมีแบบไหนบ้างไหมฮะ
อ่า ลักษณะคนจีนกับคนยุโรปเนี่ย
ครับ
ตุ๋นแตกต่างกันฮะ
ครับ
คนจีนนี่ตุ๋นอย่างกับต้ม
อืมใช้น้ำเยอะๆใช่ไหมฮะใส่น้ำเยอะ
น้ำเยอะต้มไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆครับ
ให้น้ำมันลดลงเรื่อยๆ บางเจ้าอาจจะใส่เครื่องเทศ
ครับ
ใส่ผัก
ครับ
ใส่อะไรให้รสชาติน้ำนี่น่าอร่อยขึ้น
ครับ
บางเจ้าจะไม่ใส่เลยเลย
ไม่ใส่อะไรเลยฮะ
ใช่ไหมฮะอาจจะใส่ซีอิ๊วน้ำปลาอะไรก็แล้วแต่เขา
ฮะ ครับ
แต่ในขณะเดียวผมชอบตุ๋นแบบฝรั่งมากกว่า
ครับน้ำน้อย
ฝรั่งตุ๋นน้ำเยอะเหมือนกันแต่เขาก่อนที่จะตุ๋นนี่เขาต้องซอเต้ก่อนใช่ไหม
อ่า
เอาไปผัดมี
ก็เป็นเครื่องเทศต่างๆของฝรั่งเขานะครับ
เครื่องเทศบางอย่างทำให้มันหอมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคนขายอาหาร
ครับ
ถ้ารู้ยุโรป
อ่า
รู้จีนรู้ไทยเนี่ย
เอามาประยุกต์ได้
ทำประยุกต์ทำอาหารอร่อยอย่างนี้เลย
คุณผู้ชมครับจริงๆแล้วการกินก๋วยเตี๋ยวหรือกินอาหารอื่นๆก็ตามนะครับยิงน้ำส้มเนี่ยช่วยให้เราเจริญอาหารกระตุ้นกระเพาะอาหารให้พร้อมที่จะรับอาหารมื้อหนักๆเข้าไปนะครับ
อืม ใช่
แล้วตอนนี้ข้างหน้าครับเชฟลีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
ข้างหน้า ฮะ
น่ากินมากเลยทีเดียวนะครับ
เมื่อกี้ถามเจ๊น้อยใช่ไหม
ฮะ
อ่าเจ๊น้อยก็บอกว่าเขาใช้
หัวไหล่หัวไหล่ใช่ไหมฮะ
หัวไหล่ หัวไหล่นี่ก็คงต้องเข้าใจนะหัวไหล่นี่เวลาหมูมันวิ่งวิ่งอย่างนี้ใช่ไหม
แข็งแรงขยับตลอด
แข็งแรง หมูตุ๋นแห้งเนี่ยโอเคเขาโอเคนะใส่กระเทียมเจียวแต่ผมก็ยังต้องนิยม
ครับ
พริกน้ำส้มดีๆพริกป่นนิดหน่อยมันทำให้เพิ่ม
อ่าปรุงรสชูรสหน่อยชูรสหน่อยนะครับ
อรรถรส อร่อย
จริงน้ำส้มครับคุณผู้ชมเป็นสิ่งที่ช่วยชูรสในการทานอาหาร
อืม โอเคนะฮะเมื่อผสมไปแล้วได้อร่อยมากอร่อยใช้ได้เลยทีเดียว
เป็นไงฮะ อืม
ใช่ไหมฮะ
หมูหมูก็ชิ้นน่ากินนะครับเชฟ คือจริงส่วนหัวไหล่หมูคุณผู้ชมจริงมันมีประกอบกันด้วยหลายส่วนนะครับทั้งตัวเนื้อตัวเอ็นตัวไขมันในปริมาณที่พอเหมาะนะครับเหมาะกับการมาตุ๋นมาย่างหรือผัดต่างๆได้ทุกเชฟลีครับหลังจากที่เราทาน
ฮะ
มาแล้วเนี่ยก๋วยเตี๋ยวยีเจก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นสาทรซอยแปดเป็นยังไงบ้างฮะรู้สึกยังไงบ้างครับ
ขอขออีกคำหนึ่ง
เอาเลย เขาให้หมูผมเยอะมากเลย
อืม
อืม
รสภาพรวมแล้ว ใช้ได้นะครับโอเค
อืม
นะฮะ
นะหมูตุ๋นแบบกำลังดี
อ่า ต้องเคี้ยวหน่อยแค่นั้นเอง นะฮะ
อืมแปลว่าแปลว่าประทับใจใช่ไหมครับเชฟลี
ใช่ไหมฮะ ถือว่าใช้ได้เลยภาพรวมถือว่าของเขาใช้ได้เลยทีเดียวอืม
โอเค นี่นะ ได้ครับ โหยังเหลือเยอะนะครับเชฟลี อืมผมกินต่อก่อนดีกว่า
วิธีการเดินทางร้านยีเจหมูตุ๋นมุ่งหน้าจากแยกสาทรนราธิวาสเข้าสู่ถนนสาทรเหนือขับตรงไปเรื่อยๆจะพบสาทรซอยแปดเลี้ยวซ้ายเข้าสู่สาทรซอยแปดประมาณสามร้อยเมตรร้านจะตั้งอยู่บริเวณขวามือ ส่วนช่วงหน้าเรายังมีสุดยอดร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นอีกสองร้านให้ไปได้พิสูจน์ความอร่อยกันจะเป็นร้านไหนบ้างนั้นติดตามชมช่วงหน้าครับ